โคโลโคโลอยู่พุ่นนะมันเป็นหน่วยอยู่นะ ตามอะไรเนาะ
สงสัย
อืมหลายเลย
สงสัยลงไปหมดเลยนี่เนี่ยเข้าหมักหนามไล่เนาะเธอจะไปไหน
เต็มกำเต็มกำเนาะ
โอ้อันนี้นี่แพงได้ นี่คันอันนะเห็นเพิ่นบอกว่าคันอันสีทองจังซี่นะกิโลห้าร้อยพุ่นเด้ การเลี้ยงกบเนาะพี่น้องฮะก็ได้มาบ่ทันฮอดเดือนเนาะตอนนี้
ไปเบิ่งทางพุ่น
อันนี้ฝนตกมันตื่มในน้ำน้ำจึงเต็มนี่
อืม
แล้วคนตกเมื่อวานนี้บักแห้งๆแล้วก็ตกเดียนยาวเลยบนเหมือเลย
แม่นตกเรียนยามหวานเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้ออันน่ะพี่โทนเนาะทางฝั่งไทยที่เพิ่นสนับสนุนมาเนาะอาหารกบ <laughs> จำนวนเงิน สองพัน บาทเนาะขอบคุณพี่หลายๆเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ก็สอง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิปกะซี <laughs> มาลองรถถีบใหม่เขาเนาะหลังจากที่แบบว่าได้ซื้อมาโอ้ยบ่แม่นรถถีบ <laughs> รถเก๋งหน่อยอะ <laughs> ถอยรถมาใหม่เนาะพี่น้องยังบ่ได้ไป อานะพอดีว่าสิไปขี่ขี่ไปตลาดเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้ลองหลังจากที่ซื้อมาเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนก็ตกมืดมื้อเนาะแล้วก็บ่ได้ไปไสอยู่บ้านมื้อนี้ก็เลยแบบจะเอาไปลองสนามเนาะเขาสิขี่ ทั่วตัวเมืองเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาสิไปเบิ่งอานะกบก่อนเพราะว่าทุกเทื่อหรือว่าทุกมื้อที่ทีมออกมาหน้าก็คือจะไป สิพาทุกคนไปเจอเบิ่งว่าตอนนี้หลังจากลายมือผ่านไปนะกบเฮาเป็นจังไดเนาะหลังจากที่มันยังตาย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 มาจนมื้อนี้น่าจะประมาณสองอาทิตย์แล้วบ่ น่าจะอ่า น่าจะฮอดสองอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องฉะนั้นเราสิไปเกลือกบก่อนแล้วจึงขี่รถจักร <laughs> จักรยานซะเนาะเลาะ ดูแลกบกับดูแลห้อยให้ทิพย์นี้ให้บัวคำเป็นคนดูแลเนาะ ซึ่ง ตอนเช้าก็จะมาให้หัวอาหารตอนเที่ยงต้องให้อยู่บ่
บ่
เอ้าต้องได้ให้เด้ เที่ยง แลง
เช้าแรกใช่ปะ ให้เช้าเป็นแรกใช่ปะ
เช้าเพลแลง มันยังหน่อยให้มันกินหลายๆมันจึงใหญ่ไว
ของมันโอนเด้
ป้า ธรรมดานะให้กองมาก่อนเนาะจึงเห็น มื้อนี้ตายจักโตก่อ
ห้า
นี่ตายหาโต
นี่เด้ตายอีกละ
ตายแล้วบ่
หกแล้วนี่
หก
คนตกอะตายบ่หรือว่าหนาวบ่
อึ้งลืงน้ำอยู่คือสิแม่นเล่นน้ำจนอันนั้น
อืมจะเปื่อย บ่ถึงกะ
นี่เนาะ อันนี้เนาะซึ่ง การเลี้ยงกบเนาะพี่น้องฮะก็ได้มาบ่ทันฮอดเดือนเนาะตอนนี้
ไปเบิ่งทางพุ่น
อันนี้ฝนตกมันตื่มในน้ำน้ำจึงเต็มนี่
อืม
แล้วคนตกเมื่อวานนี้บักแห้งๆแล้วก็ตกเดียนยาวเลยบนเหมือเลย
แม่นตกเรียนยามหวานเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้ออันน่ะพี่โทนเนาะทางฝั่งไทยที่เพิ่นสนับสนุนมาเนาะอาหารกบ <laughs> จำนวนเงิน สองพัน บาทเนาะขอบคุณพี่หลายๆเด้อเนาะขอให้อ่าเงินคำไหลเข้าบ่ขาดสายเด้อแล้วก็มีเงินใช้บ่ขาดมือเนาะพี่น้องคิดการใดก็เหตุการณ์ใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆสาธุเนาะขอบคุณหลายๆ
อืม
<laughs> ที่ให้กำลังใจในการเลี้ยง
มันมาหลีอยู่นี่
กบ แล้วก็หลายๆคนที่ว่าให้อันน่ะคำแนะนำมาก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คอยปรับปรุงไปซึ่งอันน่ะเพิ่นก็กินอยู่หัวอาหารหั้นแต่ว่าอันน่ะ
มันยังบ่ลงนี่
อ่าย้านแต่ว่ากินบ่ทั่วถึงกันนั่นแหละเพราะว่าแบบบางบ่อนก็อยู่อยู่นอก
เบิ่งนี่ขาคักอะไรนี่
ไปหลีอยู่ เด้บางบางอันก็อยู่พี่เนาะตัวน่ะ
พายุออกได้อีกแล้ว
ลง
แต่ว่าบ่ได้ให้กินหลายเนาะเบิ่งนี่นี่ก็ยังตายอยู่เด้อค่ะ
ลงกิน ยังตายบ่
อือ
หนาวคือบ่
บวมน้ำบ่หรือจั่งใดก็ตายอยู่แต่ว่าส่วนหลายถ้าตายก็คือแบบว่ากัดกัน
อุ้ย
ตายจนอยากมืดแล้วนะพี่น้อง จนบ่มีกำลังใจอยากเลี้ยงแหละ
อืมอันนี้ตายนี่ใหญ่เนี่ย
อืมใส่ลายแท้
เออกบใหญ่ตินะเอาออกกบเก่าเด้น่ะ
ก็แบบ กบเก่าออกบ่หมด
แม่นกบเก่าหั้นมื้อก่อนหั้นมันตายญ้อนว่ากบเก่าเอาออกบ่เบิดเนาะแล้วมันหลีอยู่
กัดบ่จ้ะกบหยังกัดเออนี่ตัวหนึ่งจ้ะอืม
กัดหมู ไสใหญ่บ่เป็นหยัง
ตายบ่
ตายอยู่ไสเออเนี่ยตอนนี้ก็เหลือบ่หลายเนาะพี่น้องแต่ว่าก็เบิ่งไปก่อน
อืม ตายเอ้ยยัง
มันตาย
หนาวบ่จักเนาะแต่ว่าอากาศคือแบบนี้
อันนี้มันยังตายนี่มันยังติง
เออยังจริงอยู่
มันพูน้ำหั้นนะจับมันออกไว้เลี้ยงยากอยู่เนาะพี่น้องเบิ่งคือสิง่ายๆได้เห็นเขาเลี้ยงอะบัดมาเลี้ยงแท้ๆยากยากแล้วก็คือตอนนี้ที่อันน่ะเราเฮ็ดก็คืออันน่ะได้แยกกบเนาะตัวใดที่ว่าตัวใหญ่แล้วย้ายไปอ่างอ่างข้างๆนี้เนาะที่แรกว่าอ่างตัวนั้นหั้นให้กบเก่ากบนาที่เคยเลี้ยงหั้นอยู่หั้นแต่ว่าพอดีอั่น
ดอกนี้
เวลาเราย้ายไปแล้วกบคือมันเครียดมันย้ายสถานที่ใหม่อะนะแล้วมันกัดกันแล้วสุดท้ายตายเอามื้อละสองสามโตเนาะแล้วเหลือประมาณสี่ห้าโตเนาะมื้อนั้น
แม่
ก็เลยว่าเอาไปกินซะ
เหลือเจ็ดโต บ่ไปปล่อยต่อ
เอาไปปล่อยบ่เออๆ
ปล่อยในน้อง
ปล่อยอยู่หนองต่อให้มันแพร่พันธุ์อยู่กับนาพู้น
อันนี้เป็นน้ำเหมือนเฮาตอกมันดุโพดติบ่
ต้องดูเลยเขาเครียดติบ่แล้วเขาก็เลยแบบ
อืม
กัดกัน
ตุ้ยก็ตุ้ยแท้ตุ้ยว่าเนาะท้องจนเปะอันนี้เหมือนกบเก่าบ่ตัวเนี้ย
บ่กบใหม่นี่แหละ
บ่คือว่าผู้จอยผู้จอย
อ่ะสำหรับอ่างนี่เนาะแต่ว่าน้ำก็บ่ค่อยเปื้อนดอกพี่น้องเพราะว่าฝนตกมาแล้วมันก็ไหลออกเนาะล้นแล้วก็ไหลออกน้ำก็ใสดีอยู่แล้วก็คือเราหว่านหัวอาหารเราบ่ได้หว่านหลายเราหว่านทีละน้อยมันก็เลยน้ำบ่ค่อยเสียน้ำบ่มีกลิ่นเนาะธรรมดาเลย
นอนจริงอะนะ
บัดนี้เราจะมาเบิ่งอ่างที่สองอันนี้แม่นอ่างที่สองที่เราย้ายมาเนาะตัวใดที่ใหญ่ๆเราก็จะคัดมาไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องเด้ตายหรือยังอันนั้น
บ่มีคน บ่เห็น ยัง
มาดิไปลงไปแลม
ตะกี้เลี้ยงหมูแล้วก็ตายนะพี่น้อง
นี่ใหญ่นี่
เอ้ยบ่ดีตายเนาะพูดซื่อๆนี่เด้อยู่นี่ อานา ตายแล้วทีนี้บ่คิดว่า บ่คิดว่าการเลี้ยงกบก็สิตายอีก แม่ว่าที่เลี้ยงบ่ค่อยได้
แสดงว่าเป็นน้ำข้นได้ ยังไงก็ได้เราเปลี่ยนชื่อผู้ใหม่มั้ง เห็นบ่ เห็นอยู่บ่บ่คำ
มีบ่
หืมบ่เห็น
สไลด์อยู่กับน้ำติ เอ้าเขียดหมูเด้นี่กบนี่กบเก่าย่างอยู่นี่นี่เอาออก
โอ้ โอ้ตาย ตัวเก่าวะน่ะ
แม่นกบเก่าอันนี้ กบเก่านี่
กบใหม่ นี่
กบเก่า โตยักษ์ใหญ่ขนาดนั้น แบบใต้เอาซื่อๆแบบนี้นะ อ่ะพอละสิ
หมดแล้วบ่กบนี่
อยู่นี่บ่ค่อยไล่นะพี่น้อง
บ่เห็น
นี่ก็มีอยู่ค่ะปอนหัวขึ้นมานี่ ลงหลุมพี่นะ
มันบ่เห็น
มันไปอยู่แล้ว ใหญ่ไม่จะโต
หลายเนาะ
ประมาณ สิบปลายโตบ่
ไม่จะโต
บ่ว่ากัดกันมัน
หลักออกได้ปะจ๊ะ
อืมเดี๋ยวเอ้า
นี่เด้
กบใหญ่ย่างกบใหญ่กินอีกแล้วนี่นะ ย่างอยู่เก็บออกบ่คำ
คงสิแม่น
โอ้ประทันดอกลงน้ำแล้ว
งม ตายแล้วได้บ่
ทันดอก
มันจังสี่เลยมันจังบ่ย่างนะ คือว่าเก็บออกหมดเลย
โอ้ยกบในน้ำจ้ะใส่สิไปงมหา
มื้อนั้นงมได้เด้
อืม ป้ากบใหญ่นี่แล้วกินซะนะ อันนี้เขายังสิเอาจอกมาใส่เนาะ ไปเอาจอกมือได้ก็ยังบ่ได้
มือแรกนี่คันพูดไปแบบ
ตายงมให้มันได้เด้อบ่คำ
<laughs>
บ่ได้มันมืดเด้อนี่คันงมบ่ได้นี่
อืมใช่
สีงมลัดทางนี้
ขอลองก่อน
จากเหมือไปเก็บห้อยคู่สำอางอยากไปด้วย
อ๋อ คักๆเก็บหอย
อยากไป เอาลงไป
เฮ้ยได้กบน้อย
กบหน่อยอยู่ในน้ำนี่มันหลีกบใหญ่นี่สิกินมัน
โอ้ยนี่
เห็นปะ
ไปเลย
ใช่ใช่ <laughs> ต้องเก็บออกได้บ่สันบ่ยัง
โอ้ยนี่นี่
ไปมีกบหน่อย
เออกบหน่อยมันก็นั่งอยู่แสดงว่าแต่ว่ามันอยู่น้ำ
มันอยู่น้ำพี่ ตายแล้วกบใหญ่บ่หมดนี่ กินกันนะ โอ้นี่นี่นี่
เห็นบ่
นี่นี่ไปทางนี้เบิ่งดูทางนั้น
นี่
ได้แล้วปะ
เอาแน่
เออนี่ ปากบาดมุนเนาะพี่น้อง
ทันเลยเนาะทันโจรเลยเนาะ
วันนี้เขาจะไปปล่อยลูกน้องเนาะ
ปล่อยลงน้องธรรมชาติ
พอดีพาไปเบิ่งอานาห้อยตัวนั้นเลย
บ่กินใบมัน
นี่เนาะกบเขาจะมาปล่อยลงนี่บาดมื้อนี่ ต้นใหญ่กว่าหมูก็ยังบาด <laughs> คือสิบ่มีตัวใดอันนั้นนี่ ปล่อยลงนี่ในนี้เฮาอันน่ะปล่อยกบไว้ก่อนเพราะว่าเฮาเตรียมอ่างกบเอ้ยอ่างห้อยบ่ทันแล้วเนาะ
ย่างอยู่บ่ห้อยโขง
ยัง
นี่เด้
อืมก็สิบ่มี
นี่
อันน่ะ
แล้วเนาะคันลงก็ลงน้องเฮา
คิดว่ายามฝนนี่เฮายังใส่น้องตัวนี้ได้อยู่บัดฮอดยามนั้นเฮาขอย้ายก็ได้เห็นบ่นี่อันนี้คือขึ้นมาไข่นี่นี่
เฮานั่นก็ได้เฮาต้มน้ำมาใส่
นี่นี่นี่
โอ้ตายแล้วมั้ง
อันนี้ขึ้นมาไข่นี่นะ
โอ้วางขายเลย เป็นหูเลยเนาะโอ้ยสิขาวโบกสิบ่
แมน อันนี้แหละขึ้นมาขายนะ
นี่เนาะเห็นเนาะ โอ้โหเห็นบ่นี่เนาะตัวหอย
อ่า
เป็นผงอยู่
อันนั้นแต่ว่ายังคือว่าบ่เห็นขายเนาะ
ย่างติ
มันไข่ลี่อยู่เด้ ไข่ในดิน
คือลีอยู่ไส
บ่ได้คือไข่บ่ได้คือไข่ห้อยอันนี้สิ
ไข่ในดิน
บ
บ่คือ่ไข่ห้อยเพิ่น
มันกะ มันสิเป็นคล้ายๆคือมันเกิดก่อน
ไข่เป็นสีขาว
สีขาวแหละมนๆ
สีขาวยังมนๆอยู่
เอ้ามันบ่ได้เป็นก้อนได้มันบ่ได้เป็นหน่วย
น้องนี่ผักบกน้องนี่ ถ้าว่าอันนั้นเฮาก็มาเฮ็ดอันนั้นอยู่นี่ก็ได้นี่
เพราะว่าเห็นพี่น้องว่าเลี้ยงธรรมศาสตร์หั้นดีที่สุดนี่ เห็นบ่หน่วยว่าไง
เอาแยงเคี้ยวมาออกเอา
นี่
นี่เห็นบ่
ก็น่าจะได้อยู่ถ้าเราไปอยากให้ได้
นี่เด้
ก็ได้อยู่ว่าสิใส่กระสังนะ
มันบ่กินใบตองนี่
กระสังเอาลงน้องใหญ่ บ่กินบ่
หึ
บ่กินใบตองแล้ว อันน่ะ <laughs> กินผักบงนี่เด้เห็นเด้
มีผักลายได้อยู่นี่เนี่ย
ผักบงกินอยู่
มีลายลาย นี่นี่นอนเลย
เบิ่งดู เด้แถวนี้ก็มา
เฮานี่เอาลงไว้กิน
ซ้ายหน่อยได้
ได้อยู่
อืม ที่แค่นี้
ก็มาหมดแถวนี้ใช่ล่ะ มันไปลายหมวงเลย
ปลูกปลาหัวที่ขายอยู่เทิงก็งาม เดี๋ยวมาเก็บ
ปลูกแต่ไปก่อนนะยังบ่นตายเซย
กินไป
มันลงเลิกพุ่นนะ
อืม มันยังน้อยตัวนี้
ผูกไปเบิ่งทางเงาอันนั้น แล้วก็เหยียบมันล่ะ นั่นแหละ
อืม
เขาบอกว่าขั้นแบบห้อยตุ๋ยนะอันนี้คือจะเต็มปากเลยเห็นบ่ขั้นห้อยห้อยบดจอยเออ <laughs> ขั้นห้อยบดตุ๋ยค่ะปากมันจะอยู่ในอยู่อยู่เลิกเข้ามานี่ นี่ วิธีการสังเกต
ดีนะหญ้าเบิ่ง
หลังจากที่แบบ
อืมตัวนี้ตาย
เบิ่งแต่ผืนบอนที่มันอยู่เนาะมีแต่หญ้ามีแต่อิหยังอยู่
เบิ่ง แมน
มีไข่หนาอิหยังแค่นี้ ปลูกผัก
แต่ว่ายังคือว่ายังบ่เห็นน่ะนะไข่เนาะ
มันไข่ลี่อยู่
อ้าวบ่ขายห้อยเชอรี่
นี่เด้
เห็นบ่ เบิ่งมาทางนี้
ใหญ่อยู่เด้
มีบางอันก็ลงไปน้องใหญ่ได้เห็นอยู่
อ้านี่
เห็นแม่นบ่ หลักฐาน <laughs> หลักฐานอยู่ทนโท
พูนพูนโอ้ พูน
อ่ะเด้
มันกองอยู่เนาะเป็น
หมด
เออ
สิบเป็นเจ้าเลยอยู่ไปหมดเลยนี่
เนี่ย เพิ่นลักไปเลยนี่เห็นบ่ อันนาห้อยอันนี้เนาะที่ที่เคยที่เบิ่งอยู่เน็ตมานะ เขาบอกว่าหอยโข่งนี่เลี้ยงยากเนาะเพราะว่าเขามักอยู่ในน้ำไหล
อืมปลาหลายเลย
น้ำวน
พูน
มักอยู่ในน้ำวนเนาะพี่น้อง
ลอยโคโลโคโลอยู่ เก็บมาคืนบ่
บ่บ่เป็นหยังเพราะว่าลงน้องนี่ก็ดีคือกันแต่ยันแต่เป็ดมันสิมากินตอนนี้เนาะ
ไปทางอื่น
นี่นะมึงดูมึงดู นี่เนาะ อันนี้เก็บลงมาก่อนเดี๋ยวเป็ดมากิน เนาะพี่น้อง จ้ะ นี่หน่วยบางใหญ่
มันจะใหญ่ๆนี่
เพราะว่าบ้านเฮานี่มันบ่มีเลยเด้ บ่ได้มีเลยได้ห้าก็ยากยากโลหนึ่งเท่าได้แปดสิบบาทแล้วตอนนี้
แพงขนาด
แพง บ่มีเลยได้แต่ก่อนแถวทงไร่ทงนาเฮานี่ก็มีเดี๋ยวนี้หาบ่ได้แล้ว พี่เด้
เดี๋ยวเอาเบิ่งให้ก่อน นี่
อุ้ย
โอ้ลง
เก็บมาตาย
สุดใจนะปู่อยู่น้องหันกาโคโลโคโลอยู่พุ่นนะมันเป็นหน่วยอยู่นะ ตามมาเลยเนาะ
สงสัย
อืมหลายเลย
สงสัยลงไปหมดเลยนี่เนี่ยเขาหมักหนามไล่เนาะหรือว่าเฮาสิเฮ็ดแบบว่า
เด้น้ำลายไปสิแล้วอยู่บ่ได้มักน้ำลายเพราะไปเจอเต้น
บางเทื่อเฮาก็สิเอานองเอาเอาผ้ายางนี่ไปเฮ็ดให้น้ำหมุนเวียน แบบตัวใดไหลลงไปเฮาก็จูงขึ้นมาคืนให้มันไหลอะนะ ก็ได้คือกัน
เก็บมาคืนตอนมันก็ไล่อีก
นี่เนาะพี่น้อง เธอจะไปไหน
เต็มกำเต็มกำเนาะ โอ้โห จับโจรทันแล้ว
ถ้ากระเป๋าว่าท่านสุด
กำลังลักไป
หมดบ่
ยังปกลาย
ป้า แสดงว่าไปหมดเลยได้นี่เนาะ
เอามันมาอยู่น้ำมัน
มานานแล้วมาเห็นเห็นสองสามหน่วยอยู่นี่
นี่เด้อือโอ้อันนี้นี่แพงได้ นี่คันอันน่ะเห็นเพิ่นเว้าว่าคันอันสีทองจังซี่นะกิโลห้าร้อยพุ่นเด้ จักแม่นบ่ สีทองเนี่ยถามว่าเป็นหยังมันคือแพงสีมันงาม นี่ อันนี้ก็ ดูป้ามีแต่มีแต่โตอ้วนๆเนี่ย
กินอื่น
หมด
เดี๋ยวเฮาสิมาพากันเฮ็ดอันโตเหลืองห้อยนี่ก่อนเนาะเพราะว่า ห้อยนี่ก็เลี้ยงง่ายอยู่แล้วก็บ้านเฮานี่บ่ได้มีขายในตลาดนี่
บอกว่ามีแต่ให้เชอรี่
แม่นเลยว่าสิเริ่มเลี้ยงก่อนหมู่แล้วก็อยู่บ้านเฮานี่บ่มีไผเฮ็ดเกษตรเด้
เด้
ยังบ่ทันได้มีไผ มีแต่เลี้ยงปลานิลหั้นมีอยู่แต่ว่าเลี้ยงแบบเกษตรแบบนี้นี่บ่มี นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งดูยังอีกบ่
มันเก็บอยู่บ่
<laughs> หลักไป
ได้อยู่หนามภูโคโลอยู่ไปเบิ่ง
พ้นตกแล้วหลักไปเด้นี่
นี่
พี่นะ
ลูกปลาก็หลาย
ลูกปลากระไรปะ
นี่ ปลาซิวที่นี่
อืม
นี่โคโลอยู่ในหนาม
ใช่ พูดอะลง
เด้
อย่าลงมาน้องใหญ่
นี่ ใหญ่เลยตัวนี้
อันไหนจังวะ นี่สี่ห้ามาปล่อยอยู่ด้วยนี่
อืม
<laughs> ลงหมดเลย ยังบ่ได้เฮ็ดอันนั้น แต่ว่าเห็นนั่นก็เจ้าเลี้ยงหันเลี้ยงในอะนะ สร้างเกาะ อ่างซีเมนต์ก็หักได้หักตั้งแต่ว่า นิสัยของหอยแบบนี้หันมักอยู่น้ำไหล สั่น อันน่ะ เบิดบ่จังนั้นก็ลักไปอีกแหละ
อืมถ้าฝนตกมันก็ไป มันไปนำน้ำเด้
อืม นี่เนาะ
อุ๊ย
เกือบมืดคือสิแม่นมืดอันนี้มีแต่ฟ้าสีทองให้ ปล่อยใหม่ <laughs> ลงไปก็เก็บมาใหม่ แต่ว่ากูบ่เห็นอันไข่เนาะ ถ้าได้ไข่ อ่ะพอเนาะวันนี้เราจะไปขี่รถถีบนะพี่น้อง
เอาออกแล้ว
บ่อันนี้ขึ้นมาขายได้นี่
มันอยู่ไข่
หรือว่าเริ่มสิเข้าแกนบ่ เนาะพี่น้องตอนนี้ก็หาก็ออกมาแต่สวนแต่ว่า คลิปนี้ยาวเติบเนาะพี่น้อง <laughs> สั้นก็เดี๋ยวคลิปขี่รถถีบเดี๋ยวไปต่อในคลิปซองเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่โทน ที่อ่าช่วยเหลือเรื่องงบประมาณการเลี้ยงกบของทีมเนาะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเช่นกันเนาะที่คอยเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะพี่น้องก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดี